นี้คุณผู้ชมขาไปดูที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะใครจะก้าวข้ามสะพานลอยเกือกม้าข้ามทางรถไฟต้องฟิตร่างกายไว้ดีๆนะคะเออฮึบฟิตหน่อยค่ะต้องอ้าต้องก้าวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมหลายคนบอกนี่หรือประเทศไทยอ่ะจะข้ามอะไรมันสภาพแบบนี้ได้เหรอพี่จง
สะพานลอยที่นี่ แล้วนอกจากสะพานลอยที่นี่แล้วยังมี
เออ
เอ่ออันนี้เขาสร้างไม่เสร็จหรือเปล่าครับคุณปอเปี๊ยะ
ต้องไปหาคำตอบกันนะคุณผู้ชมค่ะลองไปดูคลิปนี้ก่อนนะคะว่าหูกว่าจะก้าวข้ามเนี่ยเขาต้องใช้แรงใจแรงพลังแค่ไหนค่ะ
เกือกม้ากับอันนี้เราอยู่ที่บริเวณทางรถไฟ ที่เข้ามาในอุทยานของหาดวรรณกรนะครับทุกท่านเห็นนี่ไหมครับ นี่คือสะพานลอยข้ามทางรถไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้สะพานลอยนี้ดูนะครับว่าใช้ได้ยังไงถ้าผมโดนงูกัดตายก็ ตายในหน้าที่นะครับ นี่นะ โอเคครับนี่คือวิธีการขึ้นสะพานลอยที่นี่นะครับ แล้วนอกจากสะพานลอยที่นี่แล้วยังมีเกือกม้ากับรถด้วยนะครับเกือกม้ากับรถอันนี้นะฮะก็ใช้สำหรับข้ามทางรถไฟแต่ดูทางรถไฟนี่สิครับมีความจำเป็นต้องสร้างไหมครับ หรือว่าปริมาณการใช้รถมีเท่าไหร่อย่างไร เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะตรวจสอบนะครับ โครงการแบบนี้คือที่มาคือต้นตอ หรือเปล่าของการสร้างโครงการที่ไม่ได้ยึดโยงกับความต้องการของการใช้งาน และสร้างไปทำไมนี่คือร่องรอยของการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
อ่าคือถ้าถามว่าคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นสสนะคะสสที่ชื่อว่าสสปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นสสของพรรคการเมืองดังจากจังหวัดพิษณุโลก
อ่า
ครับ
แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของเมียที่ประจวบคีรีขันธ์
อ่า
อ๋อ
คือเขาเป็นสสพรรคก้าวไกล
อ่า
เป็นสสพิษณุโลกแต่ว่าไอ้พื้นที่ที่มาแฉเนี่ยอยู่ประจวบ
ค่ะ ค่ะ
อืมเจอด้วยตัวเอง
อ่า ครับ
เจอเลยก็เลยย่างสามขุมโชว์ซะเลยนะคะอย่างที่เขาบอกค่ะว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเอ๊ะมันเป็นสิ่งผิดปกติในพื้นที่
อันนี้นะฮะก็ใช้สำหรับข้ามทางรถไฟแต่ดูทางรถไฟนี่สิครับ มีความจำเป็นต้องสร้างไหมครับ
ระบุอย่างนี้สะพานลอยคนข้ามที่เห็นไม่อยู่ในสภาพการใช้งานที่ปลอดภัยและสะพานเกือกม้าข้ามทางรถไฟที่อยู่ใกล้กันเนี่ยไม่คุ้มค่ากับการก่อสร้างท้ายคลิปมีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าโครงการนี้มันเป็นที่มาของต้นตอการทุจริตหรือไม่สร้างไปได้ยังไงนะคะตัวสสคนนี้ก็พูดอย่างนี้บอกถ้าผมโดนงูกัดถือว่าผมตายในหน้าที่
ครับ อืม
ครับ
ทีนี้เราก็เลยไปถามหน่อยละกันนะคะใครดูแลรับผิดชอบพื้นที่นี้มาแล้วค่ะกำนันนะคะนี่กำนันสาวด้วยชื่อว่านางสาวมาเรียเผ่าประธานเป็นกำนันตำบลทับสแกพอรู้เรื่องนี้ก็ลงพื้นที่ไปชี้แจงหน่อยค่ะว่าจุดเนี้ยที่ปรากฏในคลิปนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยยางซึ่งมันอยู่ระหว่างหมู่สองของผู้ใหญ่นาทีทอดสนิทแล้วก็หมู่เจ็ดของผู้ใหญ่ประเสริฐเมคะ
อืม
ซึ่งคลิปที่ถูกโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยนะทางหน่วยงานเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาไม่สบายใจ
ครับ
เขาบอกว่าแหมมันมีหลายฝ่ายนะคะที่กระทบแล้วก็ ขณะที่หลายฝ่ายเนี่ยพอดูอย่างนี้เนี่ยมันก็มีการคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงกำนันบอกอย่างนี้ที่เห็นอยู่อย่างนี้นะคะเนี่ยคือโครงการรถไฟรางคู่ของโครงการของรัฐบาลดำเนินการมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็การสร้างสะพานรูปเกือกม้าแล้วก็สะพานลอยคนข้ามเนี่ยตอนนี้ที่เห็นน่ะมันยังไม่เสร็จ
อืม
คือที่เห็นน่ะมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ
ยังไม่เสร็จแล้วจะสร้างต่อไหมอ่ะ
อืมโอ้จริงคำถามนี้ดีมากเลยนะคะ
เออ
ทีนี้กำนันก็บอกว่าเอาใจเย็นๆเพราะว่าจุดนี้นะคะมันเป็นช่วงประจวบคีรีขันธ์เนี่ยไปได้ยาวไปถึงชุมพรแล้วก็ทางข้ามลักษณะนี้เนี่ยมันมีหลายที่
อืม
ก็เข้าใจดีนะคือรัฐบาลเนี่ยต้องการให้รถไฟวิ่งได้เร็วขึ้นไม่ต้องชะลอความเร็วตามจุดตัดทางข้ามแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าจะสร้างต่อหรือไม่ไปฟังกำนันชี้แจงอะค่ะ
รู้สึกว่าไม่สบายใจค่ะ ไม่สบายใจเนื่องจากเป็นความคลาดเคลื่อนหลายอย่างนะคะ คือโครงการตรงนี้นะคะ เป็นโครงการรถไฟรางคู่นะคะของรัฐบาลนะคะ ซึ่งมีมานานแล้วค่ะ น่าจะเป็นสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงอำเภอทับสแกทุกตำบลเลยค่ะ เรามีการดำเนินการก่อสร้างอยู่ มีบางช่วงเสร็จแล้ว บางช่วงยังไม่เสร็จ ซึ่งที่ตรงนี้ค่ะ คือยังไม่เสร็จค่ะ ภาพที่เราเห็นตอนนี้ค่ะ คือมันยังไม่เสร็จอะค่ะ มันเป็นอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ฉะนั้นมันไม่ใช่สะพานที่เสร็จพร้อมใช้งานอย่างที่เข้าใจกันนะคะ ฉะนั้นมันเป็นความที่เข้าใจผิดกันอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าเสร็จแล้วสะพานลอยปกติข้ามคงไม่ใช่มีสภาพอย่างนี้นะคะ มันก็จะต้องมีรั้วขอบชิดชัดเจนการขึ้นบันได ก็คงจะขึ้นได้สะดวกเหมือนสะพานลอยข้ามทั่วไปอะค่ะ
เอ
อ่า
ออันอันนี้ ด้วยความเคารพนะฮะ
ค่ะ
คือใครเห็นก็ทราบแหละครับว่าเป็นสะพานลอยที่ยังสร้างไม่เสร็จ
อา
แต่คำถามคือที่บอกว่ามันยังสร้างไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวจะมีการสร้างต่อใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าจะมีการสร้างต่อหรือยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยสภาพคือมันไม่ไม่เหลือของความที่แบบว่ายังมีอะไรที่นึกออกไหมฮะ
ครับ
เขามีมีห้างร้านเพื่อเตรียมจะต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีไง
เออ
อ่า
<laughs> มันดูร้างดูไม่ได้ใช้
เหมือนมันค้างคาอยู่
ใช่มันไม่เออมัน
ทีนี้
โอ้ย
เนี่ยเขาเรียกว่าอ่าฝ่ายหนึ่งก็เป็นสสพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ครับ
มาจากพิษณุโลก
เออ
นะมาแฉข้ามถิ่น
อือหือ
ถิ่นนี้ก็เป็นถิ่นของประชาธิปัตย์ไงคุณ
อืม
ครับ
เฉลิมชัยศรีอ่อนนะประจวบอะนะครับ
อืม
อืม
ก็ก็แหม ทีนี้ก็ ทางกำนงกำนันอะไรก็ร้อนเลยเขาเรียกร้อนอาบต้องออกมาชี้แจงด่วน
ใช่ ค่ะ
พื้นที่อ่ะเอาออกหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อ้อ
แล้วก็โต้กลับด้วยบอกว่าเนี่ยเป็นถึงสสเนี่ยน่าแปลกนะทำไมเอาโครงการที่สร้างไม่เสร็จเนี่ยมาพูดให้สังคมเกิดความสับสนอะไรทำนองนี้เนี่
อืม
อืม
ยนะฮะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าอ่ะก็อย่างที่คุณเบ้นบอกอ่ะ
เออ
คือแล้ว มันสร้างไม่เสร็จเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ
มันมีเอาคุณมันมีเค้าโครงของคำว่าจะสร้างต่อไหม
ครับ ครับ
มันไม่มีความรู้สึกกำลังสร้างต่อเลยอะนะ
เออ เอางี้
ดู
ทีนี้
อีกสักสามเดือนนะให้ผู้สื่อ
เออ
ค่ะ
ข่าวไปดู
ครับ
ดีไหม
ดีๆ <chuckles> ค่ะ
นี่นะฮะ
<laughs>